สวัสดีครับผมมาต่อกันในการเดินทางของ Schalke04 ครับ part ที่ไหนเนี่ย part ที่3นะ part ที่3ขอดูตารางก่อนละกันนะครับผมเราจะเริ่มด้วยการเจอกับแมดเดเบิร์กอ่ะมันชื่ออะไรเนี่ยแมดเดเบิร์กหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเราจะเจอกับคีเอลนะครับผมโฮสไตน์คีเอลนะอันนี้อยู่หัวตารางนะผมเพิ่งเห็นเฉียวๆมาแล้วก็ได้พักอีก2สัปดาห์ผมกลับมาเจอกับเซนต์เปาลีล่ะใช่ไหม FC เซนต์เปาลีนะครับผมช่วงบอลถ้วยนี่หว่าแล้วก็มาเจอกับคลาวลูเชอร์จากนั้นก็จะมาเจอของใหญ่เลยครับผมสตุตการ์ดทีมในบุนเดสลีกานะซึ่งน่าจะเป็นของแข็งของเราเลยแมตช์นี้แล้วก็จะมาเจอเนินแบกต่อเอสเบิร์กแล้วก็พักยาวแล้วก็จบเดือนที่2ด้วยการเจอกับรอสต็อกนะครับผมโอ้ไอต้นเดือนเนี่ยไอช่วงกลางเดือนต้นเดือนเนี่ยหนักช่วงเตะทีๆแล้วเจอทีมใหญ่ไงประเด็นอะซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้าเราเข้ารอบบอลถ้วยมันก็น่าจะมีโปรแกรมมาเพิ่มตรงนี้นะไม่รู้ว่าตรงไหนแหละน่าจะมีเพิ่มเกมแรกครับผมผ่านไปด้วยดีผมเราบุกไปเยือนแมดเดเบิร์กแล้วก็เอาชนะไปได้ 3-1 ชิวๆนะท็อปกด2มาเริ่มยิงประตูแล้วนะท็อประเบิลนะครับแล้วก็กิมมิวฝังให้อีกลูกหนึ่งมาเถอะว่ะเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมสำคัญนะเพราะว่าเราอยู่อันดับที่4นะครับผมแล้วคู่แข่งเราเนี่ยอยู่อันดับที่3นะเพราะฉะนั้นต้องการ3แต้มเพื่อจะ ได้นำนะครับผมฮอนไซคีเอลนะ แข่งในบ้านดราโก้โหแสงแม่งทิ่มตามากเลยว่ะ จ่ายสวยเพื่อนท็อปกำลังฟอร์มร้อนแรงไป ท็อปด้วยความเร็วสูงแม่งเหมือนฮาแลนด์เลย เอาเลย 1-0 ก่อนเลยละกัน กีกี้ท็อปครับผมฟอร์มกำลังร้อนแรงอะเด้อย่าพลาดให้เขาคนนี้ละกันนะครับผม บอกเลยของจริงดาวซันโวลีกเยอรมันลีก2เนี่ยแตะนิดเดียวหลุดเลยแล้วใช้ความเร็วหลังวิ่งไม่ทันนะ แล้วกดเลยครับผม เป็นแบบแปลนะสวนทางเข้าไป ปอรัส มาชิโน่ แล้วยิงเสาแรก เซฟหลุดแล้วเนี่ยเซฟกระชอก อันโตนิโอนูซา ใช้ความเร็ว ยังหนีได้แล้วจ่ายขวาโล่งๆลูกนี้เป็นยกมาโคซุกิแล้วเป็นท็อปโอ้โห 2-0 อย่างรวดเร็วครับผม20 นาทีกดไป2แล้วท็อปวันนี้น่ายิงประมาณ10ลูกโอ้โหจบเกม 10-0 แน่นอน โอ้โหฟอร์มดีจัด แล้วบอกเลยว่าคนนี้แม่งได้ทั้งยิงทั้งเท้าทั้งหัวเอาดิ การหาตำแหน่งนี่คือดีมากครับผมตอนแรกขยับเข้ามาแล้วขยับหนีมาตรงไกลๆนะ โคตรเอาเรื่องมีใช้ความเร็วหนีได้ แม่งก็เร็วเหลือเกิน เปิดมาย้อนเป็นโอ้โห มาชิโน่ ดีไม่ตรงกรอบตรงกรอบน่าจะเข้า <laughs> โกไม่ทันละ โอ้โหแล้วแม่งโขกอย่างแรง รอนูซ่ารอแลบนะครับผมตามสูตรเวจานเปิดมาตรงนี้เป็นท็อปได้โขกอีกโอ้โห เกือบจะ3เกือบแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรก เลเมลออกมาทางขวาเบอร์เนอร์มีตรงกลางเป็นอูเดรียโก้ลูกนี้เจาะแล้วเลือกที่เสาแรกยิงไม่ดีเท่าไหร่ ตรงตัวเขานะ โอ้โหมึงไปอย่างนี้เลยเหรอฮัลโหล โอ้โหมึงไปอย่างนี้เลยเหรอครับ มุลเลอร์ต้องออกแรงครั้งแรกเลยนะโขกได้อูดราโก้จังหวะ2เป็นพิเชอร์ล็อกยิงเอง <laughs> มุลเลอร์ต้องออกแรงอีกแล้ว2เซฟติดกัน ไม่มีเพื่อนเติมเลยฮัลโหลไปก่อนโอ้โหแต่สวยจัดไปครับผมโคซุกิมาคนเดียวเอาแล้วเว้ยซามูไรบุกเดียวซามูไรล็อกได้เข้าซ้ายก็ต้องลองยิงหน่อยแล้วโอ้โห มันไม่มุมมันตรงตัว คอร์เนอร์โดยเวจานเปิดมาไม่ได้โขแล้วครับชูแล้วบล็อกได้เอายังไงอุราโก้ส้มหล่นแล้วครับผมเรียบร้อยเลย 3-0 อัสซันอุราโอโก <laughs> อ่านชื่อมึงทีไรนี่ปวดหัวทุกทีนะครับผมอัสซานอุราโอโกนะชื่อเท่มากนะครับแต่ก็อ่านยากเหมือนกันเก็บลูกส้มหล่นเข้าไปบอมมาแล้วเหมือนจะเคลียร์ได้นะแต่แงะไม่ออกผมเป็นปาชีบูที่ไม่บล็อกได้แล้วเข้าทางนี่เลยเรียบร้อยแปลส่วนทางนิ่มๆ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับที่อันโตนิโอนูซ่ามีพื้นที่อะไรขึ้นมาจังหวะนี้จ่ายสวยที่ว่างครับท็อปโอ้โหใช้ speed ความเร็วแล้วมีเพื่อนตรงกลางนะมีเพื่อนตรงกลางให้มาที่เตลมันยิงโอ้โหติดบล็อกยังได้อยู่ท็อปยังไง ขึ้นมานูซ่าต้องปั่นแล้วต้องโอ้โหเรียบร้อยกองหลังฝั่งตรงข้ามคือทีมเราเองไอเวนเลย 3-0 ครับผมเรียกว่าเป็นชัยชนะที่ง่ายเกินคาดนะผมนึกว่าจะลำบากกว่านี้เพราะว่าแม่งคือทีมหัวตารางไงนะครับผมแต่ก็นั่นแหละ 3-0 เราน่าจะยึดอันดับ3มาได้นะครับยิงอีกแล้วครับผมคนนี้แรงไม่เผาจริงไม่แผ่วจริงนะคนนี้ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตของเรา ทุกคนเนี่ยต้องพูดแน่นอนครับผมเกี่ยวกับผลงานของท็อปแล้วคุณคิดว่าอย่างไง
จริงๆนะท็อปเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ทำได้ดีนะแค่ท็อปเนี่ยเป็นคนยิงประตูเท่านั้นเอง
แล้วคุณคิดว่าเนี่ยทำไมวันนี้เราถึงทำผลงานได้ดีกว่าครับผมทำไมถึงชนะไปได้
ก็พูดง่ายๆครับเราเรียนรู้จากความผิดพลาดนะแล้วมาปรับปรุงแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะวันนี้
ไหนๆก็พูดเกี่ยวกับชัยชนะแล้วคุณรู้สึกไหมว่าแมตช์วันนี้เนี่ยมันชนะได้อย่างง่ายกว่าปกติเหลือเกิน
ทุกคนน่าจะมองไปที่สกอร์การแข่งขันนะแต่จริงๆแล้วนะผมอยากให้มองไปที่การเล่นเกมรับของเรานะทำได้ดีมากเลยเนาะ
จะหายใจไม่ออกแล้ว แมตช์ต่อมาผมเจอกับเซนต์เปาลีไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับผมก็เสมอไป 2-2 สเตฟานบาเซติดเปิดแล้วก็โดนตีเสมอแล้วก็เป็นอุตราโก้ยิงให้อีกลูกหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาโดนตีเสมอท้ายเกมนะอย่างน้อยก็มีแต้มในแมตช์ต่อมาผมก่อนจะไปเจอบอลถ้วยกับสตุตการ์ดนะเราเล่นเกมลีกบุกไปเยือนคาร์ลูเชอร์นะครับผมซึ่ง ผมก็ rotation ตัวเยอะเหมือนกันนะครึ่งทีมแต่ว่าชนะเฉยเลยครับผม 2-0 อูเอจานเบิ้ลเหรอแบ็กซ้ายเราเบิ้ลเฉยได้ไงวะ แต่โคซุกิโดนใบแดงว่ะโดนแบนแมตช์หนึ่งมั้งเป็นเหลืองแดงนะน่าจะโดนแมตช์หนึ่งแมตช์สำคัญแมตช์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะผมเดฟเอโบคลาวรอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งบอร์ดตั้งเป้าไว้ว่าให้เรามาถึงรอบนี้แหละซึ่งมันก็นั่นแหละเรียกว่าบรรลุเป้าหมายแล้วนะเราเจอกับทางด้านของสตุ๊ตการ์ดซึ่งเป็นทีมจากลีกหนึ่งนะซึ่งงานหนักแน่นอนนะครับผมบวกกับโปรแกรมช่วงนี้ที่มันหนักด้วยนะนักเตะเรา rotation กันไม่พอละถึงเราจะมีปัญหาในทีมเยอะพอสมควรผมแต่เราต้องมีความหวังเว้ยกีเคท็อปเราต้องแบกทีมได้ว่ะถ้าโอกาสมาผมว่ายิงได้แน่นอนยกมาโอ้โหหลุดเลยมาชิโม่ใช้ความเร็วของมาชิโม่โอ้โหแล้วแม่งเร็วเกินปะเนี่ยเร็วเกินนะจริงยิงโอ้โหโอกาสแรกเกือบแม่งบอลก็โค้งเกิน โอ้โหมันเร็วจริงๆว่ะแต่ยิงไม่ค่อยทีเท่าไหร่ เคลียร์ก่อนเลยแล้วก็เอาแม่นด้วยเอาละครับผมจังหวะนี้คารามานโอกาสทองหรือเปล่า หากก่อนที่อุจากโกตรงนี้โอ้โหให้ใครครับเนี่ย โดนปั๊มยังได้อยู่จูยองปังใจติดได้อยู่มาถึงกูราซี่โอ้โหแล้วหลุดมาเลยของกูราซี่แล้วครับโอ้โหระดับกองหน้าระดับเขาเรียกอะไรนะดาวซันโวมุนเดสลีกาเลยครับผมเท่าไหร่นะที่ยิงไปแบบ10 กว่าลูกว่า 7-8 เกม10 กว่าลูกยิงโคตรเยอะเลย เตอูกูราซี่แล้วกล้องเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหหลุดมาแล้วหลังเราตามไม่ทันเลยครับผม โอ้โหแล้วยิงแบบไม่ต้องรับอะ ระยะนี้ไม่พลาด ให้ตรงกลางเป็นอุจาโก้ลูกนี้เอาละครับผมโอกาสที่จะตีเสมอเหมือนกันของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้โหนูเบลเซฟได้ อันโตนูซ่าติดเครื่องล็อกเข้าไปตรงที่ว่างแล้วครับผมตามสูตรแผนเดิมลูกนี้โอ้โหนูเบล มันลึกไปหน่อย รอเพื่อนเติมรอเพื่อนเติมรอเพื่อนเติม ลูซ่า ยังไงหักมาแล้วเป็นท็อปอยู่ตรงนี้แหละครับโอ้โหยิงไม่ดีอีกแล้วยังได้อยู่ คารามาน เปิดใหม่เปิดเอาแล้วมึงให้ใครเนี่ยโอ้โห นึกว่าจะให้ตัวไกลไงแม่งไปให้ตัวใกล้ คารามานมีเพื่อนวิ่งให้เอาแล้วครับผมลูกนี้สวยนะอุดราโอโก้ รอจุดนัดพบจุดนัดพบของท็อปลูกนี้โอ้ เหลือจะเชื่อ นึกว่า 1-1 แล้วโยกโลกได้อ้าวคารามานลูกนี้มีเพื่อนวิ่งไม่น่าล้ำนะเอาล้ำหรอโอ้โหให้ตายเถอะ ครึ่งรองเท้าสตั๊ด <laughs> ปลายรองเท้าสตั๊ดนิดเดียวเองอะ เวต้าโอ้โหใช้ความเร็วแล้วไปเลยโอ้โหเร็วเหลือเกินติดจรวดติดจรวดเรื่องหญิงมุลเลอร์ ยังไม่สองเว้ยยังมีโอกาสอยู่เรียบร้อยครับผมหมด เวลาไปด้วยสกอร์นี่แหละประตูเดียวที่เกิดขึ้นคือประตูของสตุ๊ตการ์ดนะโดยทางแซอูกูลาซี่นะครับผมหลังเราพลาดจริงๆนะตกรอบเรียกว่ามาได้ไกลแล้วล่ะ16ทีมสุดท้ายนะ มาเจอทีมที่ฟอร์มแม่งกำลังร้อนแรงอย่างสตุ๊ตการ์ดไง ไม่ไหวจริงเนี่ยกูลาซี่1ประตูในวันนี้เป็นประตูชัย
จริงๆนะพวกเราก็ทำเต็มที่แล้วแหละแต่ความจริงๆแล้วก็คือเราโดนชนะโดยทีมที่เหนือกว่าเราจริงๆนะ
ทางด้านของสตุ๊ตการ์ดเนี่ยขึ้นนำเร็วแต่ว่า Schalke ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับผมทั้งที่แบบมีเวลาอยู่เยอะมากเลยนะ
จริงๆเนี่ยเราทำหลายๆอย่างไม่ดีนะวันนี้แต่จริงๆแล้วพวกเราก็ทำได้ดีนะเรื่อง attitude เรื่องความตั้งใจนะก็ทำได้ดีนะครับ
คนทำประตูในวันนี้ครับผมเซอูกุลาซี่เป็นปัญหาสำหรับเราหรือเปล่า
จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องมองถึงภาพรวมนะเราต้องมองถึงภาพรวมดีกว่านะอย่าไปโฟกัสที่คนคนเดียว
และคือแม่งก็ลงข่าวอีกอะกุลาซี่โอ้โหเท่เหลือเกินสไลด์เข่ามาเลยประตูชัยเรียกว่ายังดีผมที่เราเรียกความมั่นใจกลับมาได้เร็วเลยผมกลับมาเล่นในบ้านตัวเองนะเจอกับทางด้านของเนิร์นแบกนะผมเอาชนะไปได้ 1-0 ท็อปพลาดจุดโทษนะครับผมแต่ยังดีที่ท้ายเกมเทมเพลแมนมายิงให้ครับผมได้3แต้มไปแมตต์ต่อมาผมเราไปเยือนเอฟเวอร์เบิร์กเหรอเอฟเวอร์เบิร์กแต่ละทีมอ่านชื่อมั่วชื่อเบ่งเลยนะแต่ก็ชนะมาได้ครับผม2-1นะเวจานยิงอีกแล้วเหรอโอ้โหแล้วก็ตัวสำรองยิงครับผมลาสแม่ลงมาช่วงครึ่งหลังนะลงมาแทนท็อปซึ่งฟอร์มไม่ดีเหรอวะเรียกว่าความมั่นใจนี่แบบหายไปตั้งแต่แมตช์ที่เราแพ้สตุ๊ตการ์ดนะเกมนี้ผมน่าเป็นเกมสุดท้ายที่เราจะเล่นกันในวันนี้ในคลิปนี้นะครับผมเราจะเจอกับทางลอสต็อกครับผมแต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมนี่ดูตารางคะแนนอันดับ1ถึงเราจะแพ้บอลถ้วยนะแต่ว่าเรานี่แหละข้อดี ของการตกบอลถ้วยเร็วอ่ะคือการมาโฟกัสตรงนี้เลยครับผมโฟกัสบอลลีกเลยซึ่งตอนนี้เราแข่งน้อยกว่าแล้วก็แต้มเท่าด้วยเพราะฉะนั้นถ้าแมตช์นี้เราชนะก็นำแบบคนเดียวเลยต้องมีฮานโนเวอร์ด้วยฮานโนเวอร์ก็แต้มเท่ากันนะแต่ว่าประตูได้เสียน้อยกว่านะครับผมเราเจอกับรอสต็อกอ่ะเรือสำเภาใช่ไหมโลโก้เหมือนเรือสำเภาเลยมาเถอะว่าแมตช์นี้เพื่อหัวตารางของเรานะครับผมเรียกว่า full team ไม่มีใครเจ็บฟิตทุกคนนะได้พัก2 สัปดาห์เต็มๆ ให้มาตรงกลางอุดาโก้เห็นเพื่อนวิ่งลูกนี้เอาครับโอกาสทองของท็อปเลือกส่งให้เทมเพลแมนไม่เหลือแล้วก็ผมออกนำเร็วอีกแล้ว โอ้โหท็อปเรียกว่าไม่ต้องยิงลูกนี้เน้นใจกว้างครับผมเข้า 100% ถ้าลูกนี้ไม่เข้านะเปลี่ยนออกบอกเลย <laughs> ขายทิ้งเทมเพลแมน นะครับผม ทำกันสวยมาก การเข้าทำที่ผมชอบมากเลยการเข้าทำแบบนี้แบบชัวร์ๆรอตัวเติมตรงกลางเป็นจิ้มต่อเป็นท็อปลูกนี้เลือกปั่นโอ้โหห่างเยอะยังห่างเยอะวาเลซิดิสมาใหม่ที่โคจิกเลยครับผม โคจิก โอ้ใช้ความเร็วโอ้โหแล้วแม่งเร็วจัดฮัลโหลเพื่อนเร็วเกินยิงปั่นเน้นๆโอ้โห 1-1 เลยโอ้โหความสามารถเฉพาะตัวผมโคจิก คือมันผมแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆนะเมื่อกี้คือไม่นึกว่ามันจะวิ่งเร็วขนาดนั้นไงคือแม่งแบบสปรินต์ไปเลยอ่ะ วิแต่เสื้อมันสวยจังอ่ะสปอนเซอร์โคตรสูงแต่มาเร็วมาก แล้วยิงดีซะด้วยเบี่ยงตัวแปรด้วยขวาเน้นๆเลยครับผมเข้าหน้าต่าง สวยมากนี่สวยมาก ต้องคืนก่อนสวยท็อปทำไมมึงเล่นอย่างนี้เนี่ยท็อปแล้วปั่นโอ้โห ในใจรู้จะปั่นเข้ากรอบแม่งปั่นไปไหนไม่รู้ คือพยายามหลายรอบมากนะไอ้รูปแบบเนี้ย ยิงไปไหนวะไม่ได้โค้งอะไรเลย แม่งตรงๆเลยนี่หว่า <laughs> เปลี่ยนแกนมาถึงเลยครับผมชูมักเกอร์เก็บได้เดเซลเบิร์นกลับมาชูมักเกอร์ให้ตรงกลางลูกนี้พงเพเลียแล้วเลือกยิงโอ้โหดีไม่เข้ากรอบ ติงกลิงมา หักตรงกลางที่นูซ่าลองชิงกับเพื่อนท็อปโอ้สวยจัดนูซ่าลูกนี้เลือกโอ้ยิงไม่ดีเท้าหลักไม่ดีครับผมนูซ่าบอลที่บิชาบูออกขวาอีกทีแล้วครับเป็นเวจานเติมมา ด้วยขวาก็ต้องเปิดละเปิด เอายังไงแถว2อุดราโก้เรียบร้อยกับ 2-1 โอ้ยิงสวยจัด โอ้โหยิงสวยเกิน บอลไม่ตกพื้นเลยป้าเมื่อกี้ อุดราโก้ โอ้โหสะใจแทบจะปีนกำแพงลงมาฉลองกับเพื่อนจากทางขวาแล้วโกสกัดไม่ขาดอุดราโก้ตกพื้นที่หนึ่งแล้ววอลเล่ด้วยซ้ายเต็มๆ โอ้โหเสียบมุม โยกหนีได้เอาแล้วครับผมนูซ่าอีกด่านหนึ่งเข้ากลางโอ้โหสวยจัดแม่งอย่างพลิ้วอันตัวนูซ่าลูกนี้มาเองยังไง เลือกจะปั่นเองแล้วเข้าไปเลย 3-1 โอ้โหได้ยังไงวะ นี่ใช่ปะเนี่ยนี่ใช่นูซ่าปะเนี่ย <laughs> นี่ใครเข้าสิงหรือเปล่าครับผม แม่งยิงโหดเกินคุณนึกว่าหลุยส์ดีอาร์ตลูกนี้ปั่นแบบโค้งเป็นกล้วยอ่ะ โอ้โหบรรจงเลยครับผม เอาอีกแล้วมึงสูตรเดิมอีกแล้วมันสูตรเดิมอีกแล้วเพื่อนมันสูตรเดิมอีกแล้ว <laughs> ไอ้นี่ มึงเล่นสูตรอื่นไม่เป็นเหรอ รู้ว่าหลังเราช้านี่เอาใหญ่เลยนะเพื่อนเอาใหญ่เลยนะ โลจิก ดูดิโอ้โหกระชากแบบไม่สนใจโลกแล้ววิ่งดื้อๆเลยครับผมเรียบร้อยทำชิ่งกันสวยจัดลูกนี้มาต่อที่โคซุกิหักแล้วมีตัวโอ้โหไม่มี ตั้งให้ท็อปเพื่อนเทอร์แมนคืนท็อปด้วยสายลองยิงดูโอ้โหโกเก้ ยิงเกลสันเลยครับผม โรจิตอย่าขอร้องอย่าสูตรเดิมขอร้องอย่าสูตรเดิมโอ้โหแต่ไม่สูตรเดิมแต่แม่งสูตรใหม่โอ้โหเกือบแล้ว <laughs> เดรเซล เกือบเสมอลูกนี้นึกว่าหาย แล้วบอลสวนของชาวเก้ออกซ้ายครับผมนูซ่าใช้ความเร็วลูกนี้ติดเครื่องหนีได้ที่ว่างแล้วครับผมเร็วจริงคนนี้ อันโตนิซ่าเพื่อนเติมอยู่ 3-4 คนเปิดมาเป็นโอ้โหอูเตรอาโก้ โอ้โห 4-2 ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ โอ้โหเป็นวันของเขาครับอูเตรอาโก้ลูกนี้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะตั้งแต่ลูกแรกแล้ว ทำได้ดีจริงๆครับ เกมสวนกลับนะนูซ่าเปิดมาแล้วใครก็ได้เลยมันมาเข้าทางของดราโก้ยิงลอดขา ไม่เพื่อนออกซ้ายก่อนมาที่นูซ่าเหมือนเดิมวันนี้ติดเครื่องฟอร์มดีจัดกำลังเข้าคอนะนูซ่าให้ต่อถึงท็อปมุมมันไม่มีล็อกเข้าขวายิงติดบล็อก บอลแถว2เป็นเทลแมนอีกทีหนึ่ง5-4ครับผมสะใจจะจัด เทมเพลแมน เรียกว่ากระทืบ อีกฝั่งนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะเอาจริงอ่ะ2จังหวะนี่คือแบบเป็นจังหวะที่แบบ หลังเราแบบเสียสมาธิอ่ะ5-2ครับผมนำเป็นจ่าฝูงอย่างแน่นอน Schalke04 เรียกว่าพลุนดีกว่าครับผมนี่คนยิงประตูวันนี้2ลูกเลยเหรอในเบลแมน นึกว่ายิงลูกเดียว หลังจบเกมครับผม <laughs> บูมการ์เทิลมาบอกว่าแบบผมอยากลงแล้วก็แบบผมหมดความอดทนแล้วไม่ได้แบบเริ่มเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับผมเรียกว่าอยากจะย้ายทีมนั่นเองนะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งถ้า ย้ายตอนนี้เนี่ยไปเป็นปัญหามากนะผมอยากจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมเอาไว้ค่อยปล่อยตอนนี้ละกันปล่อยตอนหมดฤดูกาลละกันนะครับผมเก็บไว้เป็นอะไรก่อนนะครับยังใช้งานได้อยู่แหละผมว่ามาดูตารางกันชัดๆดีกว่านะครับผมที่1อย่างเป็นทางการผมแต้มเท่าฮันโนเวอร์นะแต่ว่าประตูได้เสียเราแบบนำโด่ง15ลูกนะครับผมยิงไป35เสีย20นะตัดจบฤดูกาลได้ปะ <laughs> ตัดจบแต่ครึ่งฤดูกาลเอาละครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ part ที่3นะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะกำลังจะเข้าสู่ช่วงตลาดกลางฤดูกาลแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าต้องดูว่าควรจะเสริมกองหลังใหม่หรือเปล่านะเพราะว่าผมอยากจะใช้อยู่นะเพราะว่าต่อให้เราซื้อหลังใหม่เข้ามาก็มันก็ไม่ค่อยได้ลงอะเอามาก็เป็นตัว rotation นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเก็บไว้ก่อนนะถึงช่วงจบฤดูกาลค่อยปล่อยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับทีมของเราเริ่มจะเติบโตนะเห็นการพัฒนาของหลายๆคนนะครับผมท็อปนี่ขึ้นเป็น64นะไว้มาต่อกันใน part หน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ